ปีนี้อาจารย์ก็อายุ 83 83 แล้วปีนี้ก็อาจารย์จะขออวยพรให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนักร้องทุกท่าน แล้วก็ทุกท่านที่ร่วมอยู่ในงานวันนี้จงเจริญ ด้วย ทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน ให้เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายให้ชื่อเสียงโด่งดังก้องฟ้าเมืองไทยอยู่ตลอดไป โดย อะไร ตลอดกาลเลยนะครับครับผม
ทุกท่านเลยครับทุกท่านเลย
ขอให้ น้องๆทุกคนนะหนึ่งสุขภาพแข็งแรง สองอย่าแข็งแรงอย่างเดียวต้องมีตังค์ด้วย สามการจะมีตังค์ต้องสร้างชื่อเสียงและทำงานนะครับขอบคุณมากครับ
ครับปีใหม่ไทยนี้ก็ขอให้ คณะผู้บริหารทุกท่านขอให้ พบความสำเร็จรุ่งเรืองและก็ร่ำรวยตลอดไปแล้วก็สำหรับน้องๆก็ขอให้น้องๆรุ่นใหม่เนี่ยได้โด่งดัง ประดับวงการกันต่อไปสืบ ก็วงการลูกทุ่งกันต่อไปนะฮะไม่ว่าทางใหม่ทางเก่าเนี่ยนะที่บันทึกแผ่นเสียงแล้วก็ขอให้เป็นดาวประดับฟ้ากันไปตลอดไปกันแล้วกันนะครับ
กับเนื่องในวันปีใหม่ไทยนะครับขอให้ นายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยคณะกรรมการสมาชิกทุกท่านนะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาสุขภาพของร่างกายที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอยู่ก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการเนื่องในวันปีใหม่ไทยนี้ขอบคุณครับ
เดี๋ยววันนี้ครูจะบอกว่าครูเป็นคนสวดมนต์ ตลอดเวลาเช้าเย็นกลางคืนถ้ามีว่างก็จะสวด ก็งวดที่แล้วครูก็ถูก481มานะ แล้วแต่ว่าครูก็เสียเงินซ่อมรถเบนซ์ไปเกือบแสนเหมือนกันก็อยากจะบอกว่า ซื้อ167ขอให้น้องๆทุกคน ร่ำรวยอย่างอัศจรรย์ก็คือต้องถูกหวยเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ว่าเป็นพึ่งพาทางใจเราคือขอให้สมพรนะก็พยายามซื้อไว้ละกัน167อย่าทิ้งนะ